สวัสดีค่ะ วันนี้พามารู้จักเพลี้ยแป้งนะคะ เพลี้ยแป้งเนี่ยเราจะพบเกาะอยู่ตามซอกของกิ่งไม้นะคะ ลักษณะตัวจะเป็นเหมือนฝุ่นแป้งสีขาวๆนะคะ จะคอยเกาะเพื่อดูดน้ำเลี้ยงของต้นไม้ ซึ่งอาจทำให้ต้นไม้ของเราตายได้นะคะ โดยลักษณะของเพลี้ยแป้งนะคะ จะอยู่ในตระกูลเดียวกันกับเพลี้ยหอยนะคะ ซึ่งแบ่งออกไปสองพวก คือเพลี้ยแป้งหางสั้น และเพลี้ยแป้งหางยาว ลักษณะของเพลี้ยแป้งนะคะ จะมีขนาดเล็ก และมีสีขาว เนื่องจากถูกสารขี้ผึ้งปกคลุมตัวไว้นะคะ และมีขาอ่อนเจริญออกมารอบตัวทำให้เคลื่อนที่ไปมาได้ แต่จะเคลื่อนที่อย่างช้าๆนะคะ โดยเพลี้ยแป้งนั้นจะมีลำตัวเป็นข้อปล้อง รูปร่างกลมหรือยาวรี ส่วนหัวและขานะคะ จะอยู่ใต้ลำตัว มีขาทั้งหมดหกขา ไม่มีปีก มีผงแป้งคลุมตัว ปากเป็นปากแบบดูดกิน สามารถขยายได้โดยทั้งใช้เพศและไม่ใช้เพศ ซึ่งตัวเมียนะคะ ไม่จำเป็นต้องได้รับการผสมพันธุ์จากเพศผู้ จะสามารถออกลูกได้ทั้งเป็นไข่และเป็นตัว ไข่ของเพลี้ยแป้งนั้นเป็นไข่ฟองเดี่ยว มีสีเหลืองอ่อน ยาวรี บรรจุอยู่ในถุงไข่ ซึ่งมีเส้นใยคล้ายสำลีหุ้มไว้ ตัวอ่อนเพลี้ยแป้ง มีตัวอ่อนสีเหลืองอ่อน ยาว รี ตัวอ่อนวัยแรกนะคะ จะเคลื่อนที่ได้ โดยมีการลอกคราบ สามถึงสี่ ครั้ง เมื่อเป็นตัวเต็มวัย เพศเมียลักษณะลำตัวค่อนข้างแบน บนหลังและด้านข้างมีขนปกคลุมมาก ชนิดวางไข่จะสร้างถุงไว้ใต้ท้อง มีลักษณะเป็นเส้นใยคล้ายสำลีหุ้มไว้อีกชั้นหนึ่ง ส่วนชนิดที่ออกลูกเป็นตัว จะมีลักษณะลำตัวป้อม รี ส่วนหลังและด้านข้างมีแป้งเกาะ เพศผู้จะมีปีกหนึ่งคู่ลักษณะคล้ายแตนหรือแมลงหวี่ ขนาดเล็กกว่าเพศเมีย การดำรงชีวิตจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากพืช เพลี้ยแป้งมักอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัย สามารถเคลื่อนไหวได้บ้าง จากลักษณะการกินและการทำลายพืช มักจะอยู่นิ่งๆ ไม่ค่อยเคลื่อนที่ วงจรชีวิตของเพลี้ยแป้ง ตัวเมียของเพลี้ยแป้งต้นส้ม สามารถออกไข่ได้ประมาณ หกร้อย ฟอง ซึ่งจะถูกวางในถุงคลุมไข่ ไข่จะฟักออกมาภายใน สิบ วัน ซึ่งจะเคลื่อนที่ไปมาบนต้นไม้ และตามหาแหล่งอาหาร มันจะสามารถแพร่พันธุ์ได้มากสูงสุดถึง หก ครั้งต่อปี เพลี้ยแป้งนั้นสามารถกินพืชได้หลายชนิด ทำให้พืชหยุดการเจริญเติบโต ทำให้ใบไม้ผิดรูปหรือร่วง ทำให้ใบเหลือง และในบางครั้งอาจทำให้ต้นไม้ตายได้ โดยที่เพลี้ยแป้งผลิตน้ำหวานจำนวนมาก ซึ่งจะใช้เคลือบต้นไม้ และผิวโดยรอบชั้นที่เหนียว